สวัสดีค่ะ
ไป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  ขาตั้งกล้องเลย
วันนี้เรามาดูน้องแพะตัวนี้นะคะเรา
มันจัดคือ
ไปเห็นนะคะ น้องแพะของเราไม่สบายนะคะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาลองวัดไข้นะคะ โดยเราใช้ตัวนี้นะคะปรอทวัดไข้ของคน เดี๋ยวทำให้ท่านผู้ชมชมนะคะ เรามาดูกันว่า
วัดตรงไหน
มันจะวัดได้ไหมคะนะคะ อันนี้เราจะลองวัดแบบคนนะคะ คือยิงที่หัวนะคะ
มันบัดยืนอยู่ที่ไหน
ยิงที่หน้าผากเขานะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม สามสิบหกจุดสอง นะคะ ตรงก้นเขานะคะ
มาวัดมาวัด
มาวัดตรงก้นนะคะ เปิดตูดเลยนะคะ เปิดตูดแล้วก็ยิงเข้าไป เห็นไหมคะ ได้นะคะ ตัวนี้ใช้ได้นะคะ
ไม่ต้องใช้ประหลอดแก้ว
ไม่ต้องใช้ปรอทแก้วตัวนี้ก็ได้นะคะ สี่สิบ จุดศูนย์ นะคะ เห็นไหมคะ แดงเลยนะคะ
เอาประหลอดประหลอดนี้ปล่อยเลย ตรงนี้ละ
ใช้ได้นะคะ แต่เปิดเปิดหางนะคะ
ตรงนี้ละตรงนี้
เปิดโคนหางขึ้นนะคะ ไข้สูงมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ป้อนไปแล้วนะคะ ยาซาร่านะคะ ซาร่านะคะ เราป้อนน้องไปแล้ว ทางนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ดูแลน้องๆให้ดีนะคะ ตอนนี้ยืนขึ้นได้แล้วนะคะ ตอนเอามายืนไม่ได้นะคะ
ไปรถรถแล้ว
ไข้เริ่มลดแล้วนะคะ
ก่อน
อาการน้องก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ แต่น้องไม่ได้กินนมนะคะ
ใส่ส่วนหนึ่งใส่ยังไง ดึงขึ้นไปใส่ดึงขึ้นไปยังไง
เดี๋ยวเราก็จะทำการชงนมให้เขา
ดึงขึ้นไป
โดยที่เราก็จะป้อนยาอีกนะคะ
พอดึงขึ้นแล้วเหยียบล้อแล้วก็เราก็เหยียบอุ้มอ่ะ เหยียบอุ้มมาเหยียบเหยียบล้อ
ป้อนยาให้ไข้ลดนะคะ ตอนนี้ก็ยังเห็นไหมคะ
ว่าเหยียบล้อเลย
แต่ยืนได้แล้วนะคะ
เหยียบล้อเลยเหยียบตัว
เงียว
ตัวน้อยใกล้อะไรตัวน้อยใกล้
เห็นไหมคะขายังสั่นๆอยู่
เหยียบล้อเหยียบล้อ เหยียบล้อน่ะ
ไม่นิ่ง
ล้อใกล้เนี่ย ล้อใกล้เนี่ย